สวัสดีค่ะ เซลเตยตัวแทนจาก Facebook ช่างเอกขายของถูกดีนะคะ วันนี้เตยจะมาเสนอเป็นตัวสินค้าล้อม้วนสายยางนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ ล้อม้วนสำหรับรดน้ำสวนรดน้ำต้นไม้หรือล้างรถนะคะ เตยขอแนะนำตัวล้อม้วนสายยาง หิ้วเกรด เอ ตัวนี้เลยค่ะ ก็คือคุณสมบัติตัวนี้ก็คือใช้สำหรับรดน้ำทั่วไป แล้วก็ไอตัวสายยางของเราก็จะเป็นสายยางแบบเกรด เอ นะคะ ก็คือสายยางจะทำ แบบยางอย่างดี แล้วก็มีตัวใยด้ายข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ จะมองเห็นใยด้าย ซึ่งคงทนต่อการใช้งานก็คือ อตัวนี้เหยียบไม่บิดไม่งอไม่หักนะคะ แล้วก็ทนต่อแสงแดดนะคะ ค่ะ แล้วก็ ตัวโครงของล้อม้วนจะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะคะ ซึ่งแข็งแรงต่อการเคลื่อนย้ายค่ะ ค่ะ ก็ของแถมที่มาพร้อมชุดล้อม้วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว ปืนนะคะ เป็นปืนฉีดน้ำค่ะ แล้วก็จะมีเราจะมีเหล็กรัดท่อให้นะคะสำหรับ ใช้รัดท่อเวลาสวมกระก๊อกนะคะ ค่ะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ทางบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูลนะคะ โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ สอง หก หก สี่ ถึง เก้า นะคะ หรือติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊กช่างเอกขายของถูกดีได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เตยขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ